สวัสดีค่ะพลอยนะคะจากฮุนไดพระราม2ทีมบีค่ะวันนี้จะมาสอนเรื่องเปิดแฟลชการ์ดนะคะว่าเปิดยังไง อันนี้นะคะ จะมีสองด้านนะคะคือผลักทางนี้กับผลักทางนี้ เวลาเราจะเปิดนะคะให้หักตรงนี้ไปดังกึกหนึ่งนะคะแล้วก็ดันออก นี่ดึงอย่างนี้ นะคะเวลาจะปิดก็ตัวนี้หักเข้ามา ดันเข้ามา แรกๆมันอาจจะฝืนๆหน่อยเพราะว่ามันนี่ มันใหม่ยางมันก็จะเหนียวๆนิดนึงนะคะ เปิดง่ายไม่เกี่ยว แค่นี้เองง่ายเนาะ โอเคค่ะ ก็กดปิด